สวัสดีครับผู้รักการผจญภัยในท้องทะเล วันนี้ผมมาเล่นเนื้อเรื่องของ มิรันดา ตอนที่เป็น Limited Quest นะครับ เฉพาะช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ ตอนที่ 5 ไปที่โรงแรมนะครับ งานวิจัยของ จูเลียโน คืออะไรเนี่ยศาสตราจารย์จูเลียโนไง เอ๊ะ คุณได้ยินอะไรมานะ เมื่อโทริโนสำเร็จการศึกษา เขาจะ ได้กลาย เป็นอิสระ และเป็นกัปตัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เขาก็ชอบลืมหลายๆสิ่งหลายอย่างฉันก็ทำอะไรให้เขานะ มาทินดาบอก คุณจะปล่อยเขาไปได้อย่างไร <laughs> ดังนั้น เขาก็อาจจะ เข้าใจว่าจะต้อง ขอบคุณคุณ และขอความช่วยเหลือจากคุณนะ <laughs> เขา เกิดมาเพื่อให้สร้างปัญหาให้เลยนะเนี่ย ถ้าเขา มีหนทางของเขาเอง <laughs> เขาอาจจะต้องตายก่อนที่จะ ได้เจออะไร ที่จะเป็น ฝูงคนฝูงชนจริงๆ <laughs> ฮู้ฮู้โตริโน่ก็เป็นเพื่อนที่ดีนะ เสียงอะไรเนี่ย ตุบๆ ปรากฏอยู่ในโรงแรม สีเท้า คุณกลับมาแล้วเหรอ โตริโน่ เป็นยังไงบ้าง ได้เกรดดีหรือเปล่า <laughs> จุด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 หมายความว่าไงเนี่ย โตริโน่ไม่พูดเลย โตริโน่ จุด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  <laughs> ไม่พูดอะไรอีกเลยแสดงว่า สอบไปผ่านหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วโตริโน่ ทำไมดูหน้าตา ไม่สู้ดีเลย แล้ว คุณก็เอา โซโคเล็กหรือบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนี่ ไม่ส่งแล้ว ว้าว <laughs> มีอะไรเนี่ย ทันใดนั้นในโรงแรมก็ เต็มไปด้วยเสียงของโทริโน่ร้องเลย <laughs> เลย คุณได้คะแนนต่ำสุดเลยเหรอต่ำสุดเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย ศาสตราจารย์ ได้ ชิมโชโกแลตแล้วก็ ถุยมันออกมา <laughs> หรือเปล่ามันขมไง มันรสชาติขมนะ ไม่มีใครรู้จักคุณค่าของมันเลยอ่ะ โอ้นี่ไงมันขมเกินไป มันก็ไม่น่าประหลาดใจเพราะว่า มันเป็นที่นิยม ใน โลกใหม่ทาง ลาตินนะ แล้วฉันจะทำยังไงทีนี้ล่ะเนี่ย มิรันดาบอก คุณก็กลับไปเรียนหนังสือต่ออีกปีสิ <laughs> ไม่จบ <laughs> เอ๊ะ นี่คุณพยายามทำให้ ฉันรู้สึกดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยโตริโน่บอก <laughs> ดูเหมือนว่า เป็นพี่สาวของโตริโน่นะ คุณก็คงไม่ได้งานดีๆ จาก ที่เราที่ได้อธิบายโซโคเล็กนี้นะ ฉันไม่สามารถอธิบายได้เพียงพอเหรอ ใช่ งั้นเราลองดู มี ตุ๊กตาหมี2ตัว แล้วก็ตัวหนึ่งมันก็น่ารักเลยนะ ดูใหม่ด้วย แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันก็รู้สึกตัวมันเก่าสกปรก คุณคิดว่าอันไหนมีคุณค่ามากกว่ากันล่ะ ก็ตัวที่ดูดีแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ปกติก็ใช่นะ มิรันดา ฉันแน่ใจว่าคุณรู้เรื่องนี้เพราะว่า คุณได้เป็นนักผจญภัยมาก่อน ผจญภัยมามากมาย ของที่โบราณเก่าแก่ จะมีคุณค่าต่ำได้อย่างไร ไม่เลย คุณค่าความหายากของบางสิ่งบางอย่างนั้น มันอยู่ที่เรื่องราวที่อยู่ข้างหลังมัน แล้วเพิ่มคุณค่าของมันด้วย ถูกต้อง งั้นคุณจะต้องอธิบายบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันมีคุณค่าสูงของ สินค้าโซโคเล็กที่มันซ่อนคุณค่าอยู่นะ ซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับรสชาติที่ไม่ดีของมันนะ และโทริโน่ก็ไม่ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้เลย โอ้ไม่เห็นมารินดาก็บอกโทริโน่นะผิดพลาดแล้วล่ะที่จะเป็นพ่อค้าได้นะเนี่ย เอาละตอนนี้ฉันคิดว่า มันคงมีบางอย่างที่เราจะต้อง <laughs> ก่อตั้ง บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้วทำบางสิ่งบางอย่าง ฉันจุดๆๆไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ Fundamental of Bargaining เลย <laughs> เดี๋ยวขอดูคำอธิบายชัดๆนะ เอาล่ะเข้มแข็งเลยนะโทริโน่ นี่ไม่เป็นเพียงการสอบถูกต้องไหม ฉันไม่คิดว่าการศึกษามันจะเป็นเครื่องจะบ่งบอก คุณค่าอะไรตอนนี้หรอกนะ แต่ว่า เรามาทำการสอบ ครั้งหน้ากันให้ดีๆถูกต้องโทริโน่บอก แต่ฉันได้บอกคาจูป้าว่าฉันจะเจอหล่อนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฉันได้เป็นที่หนึ่งในการสอบการศึกษาแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ดังนั้นคุณจะต้อง ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องอย่างนั้นหรอกนะ คุณ เหมือนกับว่าพี่สาวเขารู้นะว่า เทอริโน่ชอบคาชูป้าหรืออะไรบางอย่าง <laughs> ไม่ <laughs> ปฏิเสธก่อนเลย วันต่อมา โทริโน่ เรายังมีโซโคเล็กเหลืออยู่หรือเปล่า ใช่ ทุกๆคนก็ ไม่กินมันนะเนี่ย แล้วก็ยังเหลืออยู่เยอะเลย เราควรจะไปเยี่ยมเยียน Professor จูริโน่หน่อยนะ เราไม่ได้เจอเขามานานละ เขาอาจจะเข้าใจคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ เขาก็ รู้ ด้วยอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ อย่างนั้น แล้วก็นำสิ่งนี้ไปให้ Professor นั้นอาจจะเสียคุณค่า ที่จะโยนทิ้งหรือเปล่า มาถึงเมืองเนเปิลไปหาศาสตราจารย์จูริโน่ครับ ศาสตราจารย์จูริโน่ว่าไงฮิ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 อะไรเนี่ยเจอหน้า ผมไม่สามารถ ที่จะรับเสียงหัวเราะอย่างนี้ได้นะครับ <laughs> มิรันดาว่า คุณเป็นยังไงบ้างคะ ท่านศาสตราจารย์ ดูสิใครมาอ๋อ คุณมิรันดา ฉันก็ได้ยินอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณนะ คุณได้กลายเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮิฮิฮิ มันต้องขอบคุณฉันด้วยนะ <laughs> ใช่ค่ะ คุณได้ช่วยเหลืออย่างมากมายเลยนะคะ ฮิฮิฮิด้วย <laughs> ฮิตอบ <laughs> ท่านศาสตราจารย์ ผมได้นำ สิ่งที่มหัศจรรย์ จากโลกใหม่ ซึ่งคุณได้ลองมาหรือยังครับ อ๋อ เครื่องดื่มสำหรับฉันเหรอ ดีเลย ฉันจะดื่มมันให้หมดเลย กบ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  กบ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  ไม่มีเรียนด้า <laughs> อะไรเนี่ย เขาดื่มมันทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย กบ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 อีกโอ้ โอ้ ช่างน่ามหัศจรรย์เลย โอ้ มันมหัศจรรย์เลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างขม เท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรในชีวิตของคุณที่ เคยเจอมาบ้างครับ <laughs> โอ้เลย ศาสตราจารย์เกิดอะไรขึ้น ฉันแน่ใจว่าฉันได้เติมเต็มพลังงานแล้ว นี่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของฉันที่ได้สำเร็จ หลังจากที่มัน ได้หายไป ดูเหมือนว่า มันเป็นสิ่งที่ช่วย ให้กระปี้กระเป๋าแล้ว ครับ ศาสตราจารย์ว่า ฉันสามารถ สมองปลอดโปร่งโล่งเลยเนี่ย <laughs> เขาคงจะบ้าไปแล้ว <laughs> มิรันดา แล้วคุณได้ยินอะไรบ้างไหมคะ โทริโน่ ได้นำส่งเครื่องดื่มนี้เป็น ผลงาน สำเร็จการศึกษาของเขา แต่เขาได้คะแนนต่ำสุดเลยค่ะ คะแนนต่ำสุดเหรอ ฉันอยากจะให้ คุณ ได้คะแนนดีที่สุด ด้วยคะแนนสูงสุด แล้วก็เกรดสูงสุด ซึ่ง ถ้าเจ้านำสิ่งนี้มาให้ฉันเนี่ย คนปกติเนี่ย ผู้คนปกติก็ ตัดสินใจเร็วไปนะ ดังนั้น คุณก็ ต้องนำมาให้ฉันมากกว่านี้อีกนะ แต่มันเหลือเพียงครึ่งขวดแล้วนะครับ เพราะว่า ศาสตราจารย์ดื่มมันหมดเลย <laughs> ฉันก็จะใช้ส่วนที่เหลือนี้ไปสำหรับงานวิจัย มิรันดาก็ถามว่า ศาสตราจารย์มีงานวิจัยอะไรที่คุณกำลังทำอยู่หรือคะ ศาสตราจารย์ว่าฉันกำลัง เปลี่ยนเจ้าเครื่องดื่มนี้มันจะสามารถ เป็นที่นิยม <laughs> คิดสูตรใหม่นะ ฉันกำลังวิจัยว่า มันควรจะเติมอะไรไปในสิ่งนี้ดีเนี่ย ศาสตราจารย์ คุณก็เป็นนักสะสมอยู่เหมือนกันนี่คะเหมือนกันเลยครับ แล้ว ส่วนผสมที่ว่าของคุณคืออะไรเนี่ย ฉันก็วิจัยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อย่างเช่นเป็นพวกอาหารที่ฉันวิจัยอยู่ อาหารก็ได้ถูก พัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสมกับมนุษย์ สำหรับ วันหนึ่งที่มนุษย์จะต้อง เริ่มต้นแล้วก็หายไป แล้วก็ นั่นจะเป็น งานวิจัยที่ โดดเด่นเลยนะเนี่ย อย่างแรกเลยฉันคิดว่าเครื่องดื่มนี้มันขมเกินไป มันต้องมีบางสิ่งที่ผู้คน จะไม่ชอบมัน ถ้ามัน มีอะไรที่มันหวานขึ้น นำความหวานมาเป็นส่วนผสม อย่างเช่นมิรันดาว่า น้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำผึ้ง มันเป็นส่วนผสมที่สามารถใช้กับ อาหารทำให้มันหวานขึ้นนะ โอเคค่ะ แล้วเราจะนำมันกลับมาค่ะ ศาสตราจารย์ว่าถ้าเจ้า ลืมมันอย่างรวดเร็ว <laughs> ถ้านำมันอย่างรวดเร็ว ฉันก็จะ ดื่มโซโคเลตที่เหลือหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> Did you bring me something?
หัวเราะ <laughs> โอเคครับเราลงไปเอาของหลายๆอย่างเลยนะครับ อย่างแรกไปเอาน้ำตาลนะครับ50หน่วย มาถึงเมืองเนเปิลแล้ว ครับ
Patience may be bitter,
หาของมาครบแล้วนะครับ
results are sweet.
แล้วก็ ไปหาศาสตราจารย์จูริโน่ครับ ศาสตราจารย์พวกเรากลับมาแล้วค่ะ ฮิฮิฮิยินดีต้อนรับกลับมา แล้วก็นำส่วนผสมนั้นมาผสมกัน1 ต่อ 1ในเวลาต่อมา ทำเสร็จหมดแล้วนะ เอาละ ทุกคนเทคชิป ดูสิ <laughs> มันง่ายขึ้นที่จะดื่มแล้วตอนนี้ ดังนั้นตั้งแต่รสชาติมันใส่ความหวานลงไป มิรันดาว่าไงฉันก็ไม่รู้นะ ฉันก็ไม่ได้คิดว่ารสชาติ ที่ผู้คนจะชอบเป็นยังไงเนี่ย จูริโน่ก็เลยบอกว่า ศาสตราจารย์ว่า ดังนั้น คุณคิดว่า อะไรจะดีที่สุดล่ะ เทโรริโน่ก็เลยบอกว่า หนึ่งมันต้องมีความหวานของน้ำตาลแต่ มันไม่ ผสมผสานกับ ความขมเข้ากันนะ มิรันดาก็บอกว่า น้ำผึ้งอาจจะทำให้เครื่องดื่มมันข้นนะ มันก็ยากที่จะดื่มด้วย ยากที่จะผสมด้วย งั้นฉันคิดว่า น้ำอ้อยมันก็เป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดแต่มันก็ไม่ได้หวานไปนะ น้ำอ้อยนั้นเป็นของที่ ค่อนข้าง น้อยเลย ที่จะใส่ได้ดีกับเครื่องดื่ม ถูกต้องฉันก็คิดอย่างนั้นนะ ฉันคิดว่า น้ำอ้อยก็อาจจะเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุด ที่จะทำเครื่องดื่มหวานๆนะ แต่ฉันก็ หนูไม่ได้คิดว่ามันคงจะเพียงพอ ดังนั้นคงจะต้องการบางสิ่งที่ ทำให้มันมีกลิ่นนะคะ จูริโน่ก็เลยบอกว่านั้นก็ต้องใส่พวกเครื่องเทศ ที่ทำให้มีกลิ่นไหนลองดูซิ ไปหาของมาให้อีกครับ <laughs> เอา coriander ginger เอาขิง coriander ผมไม่แน่ใจเอาขิงแล้วก็เอาวานิลา coriander เหรอคะ ขิงเหรอครับ แล้วมันจะเข้ากันเลยครับ <laughs> คะ อี เราก็ต้องเริ่ม กลับไป ลองดูซิที่ ถ้าเผื่อ เจ้าเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอ่ะ ดังนั้น เท่าที่ฉันว่ามานำมันกลับมาให้ฉัน โอ้ ได้ค่ะ เพราะว่า ตามที่คุณถามมานะครับท่านศาสตราจารย์
<laughs> Did you
โอเคเราก็ ไปเอา โค เลนเดอร์มาให้นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน 50 หน่วยอยู่ ส่วนวานิลาก็ต้องไป ที่โลกใหม่ ทะเลคาริบเบียนนะครับ โอ้เรียบร้อยละไปหาศาสตราจารย์ครับ ศาสตราจารย์เรากลับมาแล้วค่ะ ฮิฮิฮิยินดีต้อนรับกลับมา นั้น ลองผสมส่วนผสม1 ต่อ 1เหมือนเดิมเลย <laughs> ในเวลาต่อมา ทั้งหมดแล้ว ลองคนให้เข้ากันนะ โอ้ ศาสตราจารย์จะไม่คิดว่า โคเลนเดอร์นี่มันจะ ใช้งานได้ดีนะ แล้วก็เทอริโนก็คิดว่า คือเอาของทีละอย่างทีละอย่าง ใส่กับโซโคเล็ก แล้วก็ทดลองกันทีละแก้วทีละแก้ว ก็เมื่อกี้มิลินดาใช้อีกอย่างหนึ่งทำงานไม่ดีนะ แล้วก็โทริโนใช้อะไรใช้ขิง กับโซโคเล็กก็รู้สึก ถึง ความ healthy <laughs> สุขภาพดี <laughs> แล้วก็นี่ ส่วนผสมวานิลา Amazing เลยโซโคเล็ก นี่มัน รสชาติมันจะนุ่มนวลขึ้นเลยนะ ฉันก็คิดว่ามันคงเพียงพอสำหรับ ทุกๆคน ที่จะดื่มมัน นี่นักวิทยาศาสตร์ต้องทดลอง เปรียบเทียบกันนะอะไรดีไม่ดีนี่ฮิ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 ฮ่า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 เลย ศาสตราจารย์ดีใจเลยเนี่ย ศาสตราจารย์เกิดอะไรขึ้นนะ ในที่สุดก็ทำสำเร็จนะเนี่ย สิ่งที่เจ้าพูดชื่อของเครื่องดื่มนี่คือ โซโคเล็ก นั่นเป็นโซโคเล็กที่ชาว ยุโรปพูดสำหรับ ชาวยุโรปโดย คนยุโรป <laughs> ชื่อของมิเรนดาโซโคเล็ก <laughs> ตั้งชื่อให้เลย มิเรนดาโซโคเล็กนะเนี่ย <laughs> ใช้ชื่อฉัน ตามชื่อ ด้วยโซโคเล็กอีกแล้ว <laughs> ศาสตราจารย์ ชื่อที่ตามด้วยชื่อของฉัน ก็จะเป็น โทริโนโซโคเล็กหรือเปล่าครับ <laughs> โทริโนโซโคเล็กเหรอ แล้วใครจะไปซื้อชื่อโทริโนโซโคเล็กกันเล่า มิรันดา มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว มันต้องขายดีแน่ๆ มิรันดา กว่ามิรันดาแกงกะหรี่มิรันดา <laughs> เป็น quest ที่เราต้องไปหาส่วนผสมมาทำแกงกะหรี่ให้ศาสตราจารย์ ในเนื้อเรื่องของมิรันดานะครับ ถ้ายังไม่ได้ชมก็ติดตามชมได้ที่ผมทำคลิปไว้นะครับ <laughs> ก็ขายดีกว่าแกงกะหรี่มิรันดาแน่เลย <laughs> ต้องพยายามเข้านะโทริโน่ <laughs> เดี๋ยวคุณก็คอยดูเถอะนะ แล้ววันหนึ่งที่สำเร็จการศึกษาฉันจะกลายเป็นพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้น เราก็เริ่ม จัด เทศกาลชิมเลย มิรันดาก็บอกว่าในที่สุดเราก็ได้ ขวดสุดท้าย แล้วก็ใช้ขวดสุดท้ายของโซโคเล็กหมดแล้วนะ ดังนั้น ฉันก็จะถามถึง สิ่งที่คุณชอบนะ นั้นตั้งแต่เราใช้ น้ำตาล อ้อยกับ วานิลา จะนำ โซโคเล็กกลับมาไหม โอเค เขีย quest แล้วครับ <laughs> กว่าจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งรอบเลย มี ตอนต่อไปนะครับ ดูสิ ได้แล้วโทเค็นเอาไปใช้แลกของ
<laughs> Did you bring me something good?